หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล ลบโพสต์แล้ว พร้อมขอโทษเพียวอัจฉราพร จากกรณีประเด็นดราม่าที่เพียวอัจฉราพรคงยศ นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ได้มีการทำสัญลักษณ์มือ 3 นิ้วกับเพื่อนร่วมทีม ในแมตช์ที่แข่งขันกันในประเทศบราซิล แต่ถูกเฟซบุ๊กคนดังนำภาพดังกล่าวไปโยงเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ต่อมาเพียวอัจฉราพรคงยศเผยว่าการชูสัญลักษณ์ 3 นิ้วในภาพดังกล่าว เป็นสัญลักษณ์ที่คุยกันในทีม ที่เรียกว่าหน้า 3 หมายถึงการวางตำแหน่งเซตเตอร์ เป็นแผนการเล่นในทีม นอกจากนี้ภาพชู 3 นิ้วที่นำมาโพสต์ เป็นภาพการแข่งขันที่บราซิล ไม่ใช่สนามในประเทศไทย ในวันที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปชมการแข่งขัน ล่าสุดมีรายงานว่าหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล ได้มีการลบโพสต์ดังกล่าวออกไปแล้ว พร้อมกับโพสต์ข้อความชี้แจงว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้ตรวจสอบภาพให้ถี่ถ้วน ต้องขออภัยเพียวอัจฉราพรคงยศด้วยครับ